กติกาการเล่นเกมการ์ด 杯盏之间 汉语会 ก็คือ ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ด 3-5 ใบต่อคน โดยที่การ์ดแต่ละใบจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ดังนี้ การ์ดธรรมดา โดยที่การ์ดธรรมดาจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ การ์ดฉา ใบชา การ์ด泡茶 วิธีการชงชา การ์ด茶具 อุปกรณ์ชงชา และจะสามารถทิ้งการ์ดได้ต่อเมื่อหัวข้อประเภทของการ์ดเหมือนกันเท่านั้น หากไม่มีการ์ดในหัวข้อเดียวกันจะต้องจั่วเพิ่มเสมอ นอกจากคุณมีการ์ดพิเศษ ดังนี้ การ์ดพิเศษแบ่งออกเป็นสองชนิด คือ การ์ดช่วยเหลือและการ์ดลงโทษ โดยการ์ดช่วยเหลือจะมีสัญลักษณ์บนการ์ดเป็นดาวสีชมพู ส่วนการ์ดลงโทษจะมีสัญลักษณ์เป็นดาวสีเหลือง เมื่อเราทิ้งการ์ดลงโทษ คนถัดไปจะต้องจั่วเพิ่มเสมอ เกมจะชนะก็ต่อเมื่อคนใดคนหนึ่งไม่มีการ์ดเหลืออยู่ในมือ เมื่อทิ้งการ์ดใบสุดท้าย จะต้องพูดคำว่า 我赢了 เสมอ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราชนะแล้วนะ